ฮัลฮัลโหลครับนนท์
โอ้โหหมายคนดังครับสวัสดีครับ
ฮัลฮัลโหลครับนนท์
อ่ะ
มารีผมเพื่อนผมพร้อมแล้วผมบอกเลยเพื่อนเพื่อนผมฝึกมาดีด้วยนั่งตั้งไอวอลเป็นสับปืนเป็นตอนนี้คือเป็นทุกอย่างอ่ะผมบอกแค่นี้แหละ
โอ้โห โอ้โห แต่ตั้งไอวอลเป็นอย่างเดียวเปล่าวะไอ้เอาเอามันเข้ามาดิสมาดิไอ้กูวันบอกคนดูมันตั้งไอวอลเป็นครับตื่นเต้นจังเลย
แรงเขาแรงอะไรอ่ะ
มารีถามว่าแรงเขาแรงอะไรอ่ะ
โอ้โหถามแรงไอ้ diamond ทำไมหรอแรงมันเกี่ยววะถามหน่อยดิเกี่ยวอะไรกับแรงวะเลอะเทอะวะไอ้กูกลัวแพ้ไอ้สัตว์กูไลฟ์อยู่ด้วยเนี่ยตอนนี้ผมกลับมา stream เกมแล้วนะครับเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปเลยนะครับ stream แทบจะทุกวันเลยนะครับก็ใครที่อยากดูก็ลิงก์ด้านล่างนะครับที่ Demo ที วี แล้วเจอกันครับคือคือขอไม่กล้าเปิดไมค์ครับเพราะตอนนี้หวั่นหวั่นหวั่นเกงผมนะไอ้มันเล่นเป็นคนต้องกูแพ้คนเอ้ย โลกจะจารึก
อยากให้เด็กมันรู้ไปเลยว่าใครโหด
เอายังไงเอายังไงคุณเอายังไงครับคุณมารี
เดี๋ยวหาเอางี้เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าเดี๋ยวหาว่าคนอื่นเล่นให้
อ่ะถ่ายคลิปออกมาดูด้วยตอนกดอ่ะ
นี่ครับนี่นะครับเปิดให้ดูละแค่นั้นแหละ
เออดูดูตรงไหนครับพี่มารีดูตรงไหนครับ
ก็ดูที่ฝีมือเอาแล้วกันเลยเลยกันครับเพราะว่าไม่มีใครเล่นให้ผมอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่คุณบอกให้ผมไปดูดูตรงไหนครับ
ดูดูที่เมาส์แล้วกันครับดูที่หน้าจอครับ
นอกจากตรงไหนอะช่องไหนอะ
มารีสวยมาก เอ็กซ์ สองครับ
อ๋อโทษทีไม่รู้จัก
โอ้โห
ขอโทษขอโทษครับไม่รู้จักอะครับ
นี่ครับ ดูเอานะครับอันนี้ผมเล่นเองนะครับ
เราเราจะหนึ่งหนึ่งนี้มีมีบัตรสองห้องไหม
โอ้โทษทีครับผมใช้ไปหมดแล้วเดี๋ยวครับผมมีมือขวาตามสร้าง
โอ้ยตอมสร้างเออผมสร้างให้กันนะผมรู้ว่าคุณจนละ
<coughs> โทษทีครับพอดีว่าเปิดของสุ่มรางวัลไปหมดแล้วครับ
อ๋อ
แจกเด็กไปด้วยครับ
อ๋อครับคุณดีจังเลยเนาะสร้างภาพเนาะ
แต่คุณน่าจะลุกลี้ลุกลนนะเพราะว่าฝีมือคุณก็งั้นๆนะผมไปดูมาให้ใครเล่นให้เปล่าอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
อยากอยากแบบมีเดิมพันด้วยครับสักเกมละพันสองพันอะไร
เออผมผมไม่ผ็มผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบพนันเนี่ยครับมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอะผมไม่ได้สนับสนุนเหมือนคุณนะครับ
เย ด
เฮ้ยขอโทษพูดแรงไป
แรงเกินจริง
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่มีใครกล้าพูดกับผมเลยนะไม่มีใคร
อะไรผม อ๋อครับครับ
มีคุณคนแรกนะครับ
เอางี้คุณพนันกับผมดีกว่าไหม
จะได้ไม่ต้องมา
คือสามสี่วันเนี้ยผมจะนัดนัดเที่ยวกันอะคุณถ้าคุณแพ้คุณมาหาผมได้ไหม
อืมเดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าค่าตัวผมอาจจะแพง
อ่ะดูก่อนเลยดูก่อนเลย หาพูดเอาไม่คุณก็พนันกับผมไงเอาไหมล่ะ
ไปหาที่ไหนครับ
เอากรุงเทพไหมครับ
ไอ้บูดูดูรถลีมูซีนดิว่างปะวันจันทร์สามสี่วันอะ
โอ้ย รถลีมูซีนไอ้เหี้ยตัวโตโยต้าฟอร์จูนนะเปล่าไอ้
อ๋อโทษทีครับพอดีว่าจะออกแลมโบมือหนึ่งใหม่
อ๋อครับเท่าไหร่ครับตั้งตั้งงบไปเท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะ ก็ประมาณสามสิบกว่าล้านนะครับสามสิบ
โอ้ อ๋อครับครับพี่
อันนี้ไม่ได้โม้นะครับอันนี้เรื่องจริง
เรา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 นี้เราเรานี้ผ่อนหรือสดครับ
อันนี้อันนี้สดครับผม
พี่แม่งรวยไหวซัดกดยิงปุ่มอะไรอะผมยิงไม่เป็นอะ
อ่อนให้พี่นนท์บ้างนะครับพี่มาริโอ เอาตัวแรกแล้วกันครับ
สภาพ
โอเคครับกดได้เลยครับพร้อมแล้วครับนักแข่งพร้อมแล้ว
เบื่อ
มีไอวอลไหมครับต้องมีไอวอลเปล่า
แล้วแต่ครับจะเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ
เอางี้ถ้าคุณแพ้คุณมาหาผมนะ
ฮะ
ถ้าคุณแพ้คุณมาหาผมนะ
ค่าตัวแพงอะโทษทีมาเล่นด้วยกระบุญละ
โอ้โหเกินไป
โอ้ยหานี่หาเล่นปืนโกงนะไอ้ซัด
โอ้ไอวอลอ่ะได้แค่ไอวอลอ่ะ
อะ
จริง
มันเป็นข้ออ้างของพวกกระจอกครับตั้งไม่เป็นเหรอแค่วางไอ้วอลมันตั้งไม่เป็นเหรองง
ยิงตายยังอะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ที
มันเล่นเป็นอยู่เนี่ยโอ้ยไอ้กูจะตายทุกคนกูจะตายกูจะตาย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
โอเคครับ
ไหนไม่เอาไอ้บอลให้ด้วยนะต่อให้ละกัน
เพราะผมไม่ไหวกับพี่ว่ะพี่พี่โหดเกินอ่ะพี่ เอ้า
เจ็บนะ
เอาแล้วพี่ไม่เจ็บอ่ะครับ
ไม่เจ็บครับ
อุ้ยจริงอ่ะ
อ้อมตัว
ไม่ปั๊มยาไม่ปั๊มยาหน่อยครับ
รอนะ ผมให้คุณละกันครับผมไม่ปั๊ม ให้คุณละกันครับผมไม่ปั๊ม ให้คุณละกันตัวแรกครับ
อุ้ย อ๋อครับ ปืนเข้ามา
ไอรีมึงเอาจริงเลยมึงให้พี่พี่นนท์เยอะละโอเคได้ครับ
ให้ผมใช้ตีนเล่นไหม
ตามที่สบายเลยครับ
โอ้โห
เอาของขวงแล้วกันเอางี้ดีกว่าห้ามไอวอลดีกว่าได้ปะ
ฮะเพื่อ
เกมหนึ่ง เกมเนี้ยคุณกล้าเปล่า
อ่าได้มาดิ
ตั้งเป็นคำไอวอลแต่ว่าผมไม่อยากแบบ แบบอยากจบเร็วไง
พูดมากว่ะ
ปิดฉากแบบเร็วๆเลย
อย่าแอคไม่ชอบมาห้ามไอวอลใช่ไหม
ครับผม
เด็กน้อยชิบหาย
ไอวอลก็ได้มึงจัดมันเลย
อ่าไม่ไม่ครับไม่ครับ
บอยด้วย
ไม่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 เอาอะไรมึงจะมาเปลี่ยนกฎตอนกลางคันเป็นไม่ได้
โอเคได้เลย
เออไม่ต้องไอวอลครับไม่ต้องไอวอลครับโนไอวอลครับโนไอวอล เว้ยแม่งมาแล้วไอสัตว์
เอาเฮ้ย
ไอวอล
ไอ้มาลีมึงออกมะเตงมา
เว้ยแม่งมาแล้วไอสัตว์
ไม่เท่าไรว่ากินมาม่ากี่เดือน
เอาเฮ้ย เฮ้ยเวอร์ไปป่ะ เฮ้ยเวอร์ไปป่ะ
โคตรโง่เลย ต้องใช้ไอวอลแม้ตอนนี้ต้องใช้ไอวอลแม้ ไอวอลเถาะมันไม่สนุกเลยไอวอลเถาะไอวอลเถาะไอ
ไอวอลไอวอลมา
เออไก่สภาพงี้ไม่น่าจะยืนได้เกินสามวิอะไม่มีไอวอลอะ
จัดเองทุกคนผมจะผมต้องยิงได้หน่อยผมฉุนละนะผมเก่งสั่นไปหมดแล้วด้วย
เดี๋ยวอ่อนให้ละกัน
วางแผนบอกเอาหน่อยเว้ยรีบเก่งอย่างที่ปากผมพูดหน่อยได้ครับ
<laughs> เอาเจ็ดศูนย์ไหม
<laughs> อยากโดนเหมือนกันครับเจ็ดศูนย์ควรจะทำไม่ได้เลยครับ
โอเค โอเคครับโอเคครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวินหัวน่ะวินหัวน่ะ โอ้ยอุ้ยผมจะแตกผมจะแตก
โอ้ยดวงกันน่ะดวงกันน่ะ
โอ้ผมจะแตกว่ะพี่พี่ครับ โคตรวันเลยครับพี่ ทำอะไรอะ แป้ง <laughs> พอพอมาหน่อยครับพี่
ไหวเปล่าครับ
ผมอยากยิงพี่ผมมาหน่อยได้ไหมครับ ไอสัตว์ด้านนี้ก็ได้
มาดิครับไปไหนอะครับ
รีบอะครับ อุ้ยผมจะตายพี่พี่พี่เบาพี่
เอา โอ้โหมีลุมสองอะครับโทษที
ไม่ได้รู้ครับไม่รู้มึงมึงไปหาโง่ยิงเขาเองครับ
ไม่เป็นไร ไม่เอาครับไม่เอาพ
โอี่เคละกัน
รบกวนมาที่พี่อยู่บูหนึ่ง เดี๋ยวให้ละกันสองตัวเนี้ย
โหสุดยอดเลยครับพี่
ผมปิดฉากเลยแล้วกันนะ
ปิดปิดฉากเลยครับพี่ โหพี่มั่งฝีมือจัดเลยพี่
โอ้อัดตัวเลยจังเลยอะครับ
โอ้ยผมจะตายพี่ผมจะตายจริงพี่โอ้
โอ้
โหพี่มั่งฝีมือจัดเลยพี่
โอ้อัดตัวเลยจังเลยอะครับ
โอ้ยผมจะตายพี่ไอ้เหี้ยผมผมจะตายจริงพี่
โอ้ ดูดิครับ ได้แค่นี้หรอถามจริง คุณได้แค่นี้หรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยคา stream เลยซัสล้มมวยได้ไหมเท่าไหร่วะ
ของไม่ครับถ้าจะให้ผมลงมวยให้หลับเดี๋ยว
โหด โหดเกินผมไม่ไหวอ่ะพี่ได้ไหมครับมารีครับล้มมวยได้ไหม
เอาแต่ตัวมึงยิงหัวบ้างดิปากบอกนนท์หรอ
โอ้โหฝากบอกนนท์เหรอ
เขาเขาพิมพ์มาอย่างงี้
ทำไมต้องกดสองนัดอะครับไม่มีฝีมือเหรอฮะ
ก็ มันเมาส์มัน double click เองอะครับ
อ๋อไก่ก็แง่เนาะกดสองเม็ดแล้วเนาะ
จับจับปืนมั่นยังอะครับฮัลโหล
โอ้ยหมอหลอน
เฮ้ย เฮ้ย
มีคนยิงเหรอหยุดก่อนหยุดก่อนมีคนยิงมีคนเสือกเฮ้ยมึงจะยิงหาแม่มึงเหรอไอ้ไอ้โง่ออกไปดิ
ไม่เป็นไรครับผมให้ลุมได้เลย
มันจะดีอะครับคุณก็แถอีกอะผมเบื่อ
คุณก็โกงผมแต่เกมแรกแล้วนี่ ดึงใครเข้ามาครับ
อ๋อ โอ้ไม่ได้ดึงครับมันเข้ามาเองครับมันเสลอครับเหมือนคุณอะ
ไปพูดแรงไปเปล่าวันนี้
<laughs> เสลอมามาท้าผมไม่ได้ดูสภาพตัวเองนะครับคุณ
มันไปไหนอะครับ อ่าได้
ปั๊มยาก่อนป่ะเราอะ
โอ้ยอัดตัวอัดตัวครับ
เอาผิดเหรอ
อัดตัว
ปั๊มยาก่อนก็ได้นะครับผมไม่รีบอยู่แล้วครับพี่
ครับผม
โอ้ย
โดดหัวดุ้งหัวดุ้งหัวดุ้ง
คมจังวะ
ธรรมดาครับเอาให้ยิงก่อนเลย
ไปโดนหัวเลยวะทุกคนทุกคน ไอ้ลีมันหลบไป ทุกคน ไอ้ลีมันหลบไป
ไอ้มือมันไม่นิ่งว้าว ให้แม่เงียบก่อนดิ แม่ผมแม่งเรียกผมอะเมื่อกี้
อ๋อสนใจเอามีดโต้ฟันแม่ไหมครับพี่
ไอเลโซโซ
ใจเย็นนะพี่
ไม่คุณคุณนนท์อยากอยากใช้ลูกซองควงด้วยกันเลยครับมันแบบยุติธรรมดีอะเพราะว่าพกมัน
อ๋อ อ๋อครับครับได้ครับแถมไม่หยุดแล้วเราอะฮะ
มันมันเหมือนมันหยามกันเกินไปอะครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมเอาจริงเลยก็ได้นะครับโอเคครับ
เอาจริงแบบเม็ดเดียวผมล่วงได้เลยแม่ถ้าคุณยิงผมได้แบบในนัดเดียวล่วงอะ ผมยอมรับเลย
มันเป็นไปได้ไหมครับมันมันเวอร์ไปครับอันนั้นอะ คุณต้องโง่ครับอย่างนั้นอะอ่ามาดิผมคุณ
ผมทำได้นะ ผมทำให้ได้ผมทำให้คุณได้นะ
อ่าดิ ไหนไหนครับคุณกดหากดได้สองเม็ดอะครับคุณเอ๋อปะครับ อุ้ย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 มันจะแตกก็แตกก็แตกมีปัญญาเปล่าครับ
ผมมาให้คุณก่อนเลยผมก็ปั๊มเหมือนกันอ่ะผมยืนปั๊มนอกด้วย
โอเคครับผมผมออกไปยิงละ
ใช้เบรกหน่อย
อุ้ย อุ้ย
เอ้าก้มก้มก้มหัวทำไมอะครับคุณ งงผมยิงเลยแล้วกันนะครับ
ครับครับอะไรครับ
เอ้า คุณนนท์ตายแล้วเหรอครับ ไอ้นี่ใครเนี่ยครับ
เฮ้ยมึงมึงมึงฆ่าตัวตายดิฮัลโหลฆ่าตัวตายดิ
น้องคุณหรือเปล่าเนี่ยแพนด้าเอ็กซ์ อันนี้ช่องแพนด้า เอ็กซ์ ทู มาแจมด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่สภาพนี้ไม่ใช่หรอกครับ ยิงมาเลยครับพี่วลียิงมาเลยครับ
อ่ะครับ
วลียิงไก่นะครับพี่
ไอ้น้อง ไปตายดีกว่าไปพี่ไม่อยากยิง
โอ้โหพี่แม่งเก็บสองไอ้พี่สองหนึ่งพี่โคตรเก่งเลยพี่ ไอ้พี่แม่งของแท้ว่ะไอ้พี่แม่งของจริงว่ะพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ยเสียงเดี๋ยวแม่งโง่ไปหน่อยอุ้ย
ฮะ
โอเคครับเอาผมผม
คุณเอาจริงยังครับเนี่ย
โอ้โหจริงแล้วครับพี่ผมได้แค่นี้แหละสู้พี่ไม่ได้หรอกผมเอาจริงแล้วนะครับผมอ่อนให้คุณมามากพอละ
ครับผม เป็นไรครับ
สกอร์มันสกอร์มันตึงอ่ะตื่นเต้น ออกมาดิออกมาดิอย่าแอบดิ ดักตุ๋ยแยะเบื่อว่ะ
ผมออกมาครับตรงกลางลานกว้างครับคุณอยู่ไหนอะ
นั่นมันลานกว้างครับนั่นมันแคบครับอยู่ไหนวะเนี่ย เอาผมเจอผมเจอคุณละหลังครับหลัง บอกให้บอกให้บุญนะเนี่ย จริงๆถ้าเปิดอะไรก็ตายหาแล้วจริงๆ
เฮ้ย
อุ้ยพี่กูจะแตกไอ้ซับ ทำไรหรอ
<laughs> เจ็บเหรอครับ
ไม่ได้เจ็บครับ วันนี้หัวใจมันเต้นแรงเอาขอพักหน่อยไม่ได้เลย โอ้ยหาจับปืนกลยิงกูด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยพี่พี่
ผมให้คุณ
อุ้ยพี่พี่
ผมให้คุณ ให้คืนละกันเมื่อกี้ไม่อยากยิงเมื่อกี้แบบปล่อยเมาส์เลยเมื่อกี้จะกดยิงไปแล้วไม่งั้นคุณอาจจะล่วงไปเมื่อกี้ครับ
บวกหนึ่ง
ใช่ครับที่ผมเลือดเหลือหนึ่งนะความจริงอ่ะ
ใช่หรอ
มันยิงเลขหัวกันเลยแค่ผมเห็นนะ
ให้ผมเอาจริงเลยไหมล่ะคุณสี่แล้วเนี่ย
เอาจริงเลยก็ได้ครับมันไม่ต้องอ่อนให้ผมก็ได้ครับเกรงใจครับ
โอเค คุณพูดเองนะคุณพูดเองนะ
ครับพี่
โอเค
สภาพ
<sighs> พระมึงเอาหน่อยเว้ยมึงอยู่วงการเกมมามึงเอาให้หน่อย
ไอ้คุยกับใครครับคุยกับกุมารเหรอฮะ
ผมปลุกใจกำลังตัวเจ้าของครับ
โอ้ หาหมอมานะครับเป็นห่วง เอาอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยดักตุ๋ยกูกระจอกว่ะ ผมกลัวกลัวมากนะครับพี่ อุ้ยพี่ผมจะตาย พี่ปั๊มยาป่ะ
อุ้ย
พี่เป็นอะไรครับ
กลัวเอ้ยฮะ
เอ่อ
เฮ้ย
พี่ปั๊มยาป่ะ
อะไรนะ อ๋อวายุโทรมาเหรออ๋อไม่ว่างแล้วครับ
ไม่ตัว
ฮะอะไรนะ
พี่เป็นที่อะไรครับ
อะไรนะพี่
กลัวเอ้ยฮะ
โหว่าไงอ่ะ โห
โอ้โหได้แค่ตุ๋ยข้างบนอ่ะ
โห ฮัลโหลใครโทรมา
ผมไม่เคยทำอย่างนี้กับคุณเลยนะครับคุณกล้าทำได้ไงเนี่ยครับใน
โห
stream อย่างเงี้ยคุณไปกระโดดยิงข้างบนเนี่ยผมงง
เอาแล้วกี่เมาส์มันเพื่อนครับโทษที
เฮ้ย จริงๆนะผมไม่เคยทำแบบเหยียบกล่องให้แบบยิงคุณเลยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ผมให้ให้โอกาสคุณปั๊มยา
อ๋อได้ครับพี่เป็นเรื่องดีๆนะครับ
มึงเลิกอ้างดิไอมารีผมไม่ได้อ้างครับอันนี้ทุกคนก็เห็นจริงๆหรือเปล่าครับ
อันนี้
กูกูกลัวกูอาย กูอายตัวกูเองว่ะ
พี่รู้สึก พี่พี่รู้สึกยังไงที่พี่ได้เป็นแบบขยะวงการเกมครับ
โอ้ผมไม่เคยเป็นขยะครับทุกคนมองผมเป็น เป็นเทพหมดรู้เปล่าชื่อมารีได้มาอย่าง
อ๋อเป็นเทพหมด ได้จากอะไรครับ
พระเจ้าให้มาครับ
อุ้ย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 มีคนจะตาย ปั๊มยาไหมอ่ะ
เฮ้ยจะเข้ามาทำไมล่ะครับผมยังไม่เคย
เกือบโดนกูต่อยตาย ปล่อยละกันสงสารเด็กเด็กมันร้อง ซ่อมหมวกเลยนะเห็นหมวกแตกนี่นะหมวกหลุดเลยอะ แต่กี้หมวกกระเด็นเลยผมเห็นนะซ่อมหรือยังซ่อมหมวกหรือยัง อุ้ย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 ล้นล้นล้น ซ่อมหรือยังซ่อมหมวกหรือยัง
พี่ตาจังเลย
อุ้ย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 
ตาผมไม่อยู่พี่พี่
อุ้ยอุ้ยล้นล้นล้น
ตา ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ พี่ตาถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะตอบหน่อยสิ
มีคนรบกวนผม
Sound muted.
ผมมีคนรบกวนผมในทีสามแป๊บนึงครับเมื่อกี้
อ๋อเอาเลยครับ
นี่ไม่ได้อ้างครับ
นึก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 ว่าแหม่มเรียกอีกแล้ว โอ้แหม่มไม่ได้เรียกใช่ไหมที่นี้
เป็นไป
ให้ผมใช้ปืนพกเหมือนเดิมดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ เอาเอาเอาปืนอะไรก็ได้ครับเรียกมาเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเอสเคแล้วกันครับเดี๋ยวต่อให้นะครับ
ผมไม่เอาซองควงละลูกซองลูกซองละ เฮ้ย
อ่ะไม่ใช่ตอนไหนครับเอสเคครับไม่ต้องตกใจครับพี่
โอ้ผมก็ไม่ได้ใช้สไนใช้เหมือนกันเลย
โอเคครับ
เคส
นี่สุดท้ายแล้วอ่ะให้ผมให้ผมใช้หมัดต่อยอย่างเดียวไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณเอาปืนยิงเลยมันจะแฟร์กว่า ถ้าก็ถ้ายิงคนในคนที่เพิ่งกระโดดมานี่ไม่มีทางสู้นะครับ
อ๋อครับครับ อุ้ยสไนเหรอครับคุณเล่นสไนเลยเหรอคุณรุนแรงไปหรือเปล่า
เราอยู่บนบ้านแล้วกัน
เออที่หายิ้มนะไอ้สัส ถ้าผมไม่ขึ้นไปอะครับ
ผมก็ตายลงนะครับ
แล้วคุณจะโง่ขึ้นไปทำไมครับใครเขาเล่นกันครับในบ้านนะครับหนึ่งหนึ่งอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเจ็บมันน่ะลุง
อู้หูจะตาย
ดุ้งมันอ่ะ
ผมจะตายครับพี่ผมจะตายครับพี่ ปะละ
โห
นนหนีแล้วนนหนีละ ป้องอุ้ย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 
หมอปืนพกยิงก็พอแล้วคุณ
นี่เหรอครับ ไม่ต้องแอคได้ไหมครับคุณ
ให้ผมจริงเลยไหมล่ะคุณล่วงเลยนะผมดึงหัวเลยแล้วกัน
เยส ตั้งไอ้วอลเป็นด้วยไอสัตว์
<laughs>
ถ้ามึงชนะยูดายได้กูให้ห้าร้อยเลยลูก
พอ โคตรอายเขาเลยว่ะ
ไหวไหมครับพี่สู้ๆนะครับเดี๋ยวก็ตายห่าแล้วครับเฮ้ยพี่ก็เก่งเหมือนกันเนี่ยพี่ก็ยิงได้ตั้งสี่ตัวนะพี่ก็สุดยอดแล้วครับ แต่ก็เจ็ดสองกันเนาะโทษที เอาเงียบไปเลยไม้พังแล้วไหนซัด เอาหายไปเลยบินแล้วมั้งนะกูว่า ล่าสุดกูว่าบินไปแล้วไปแล้วเหรอปิด stream เลยเหรอฮะอะไรของอะไรครับเนี่ยโอ้ก็จริงจังเกินไอ้สัสเอ้ยผมรู้สึกผิดเลยนะทุกคนขอโทษละกันพอดีไม่ฝีมือเนาะอ่อนให้ที่สุดละเดี๋ยวเราดูดูดูหัวร้อนยังไงมึงว่าดูแป๊บนึงมันเป็นท้าย stream อยากรู้อะตั้งไอ้วอลเป็นด้วยไอ้สัตว์ โคตรยิงลมเลย
ถ้ามึงชนะยูดายได้กูให้ห้าร้อยเลยลูกสันขวานแหม่มไอต้าไอลูกโดนตบหัวทิ่ม
พอ โคตรอายเขาเลยว่ะเฮีย
โคตรหายก็มามีให้อายวะเนี่ยไอ้สัตว์ไหวไหมครับพี่
ตะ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 
เป็น stream เป็น stream หนีสัตว์เอ้ยโคตรสะทุนเลย